สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Papa’ Aek นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการทำป้ายแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ป้ายที่อยู่ด้านหลัง เรียกว่าป้ายอักษรยกกล่องนะครับ หรือว่ายกซิงค์นั่นแหละ แต่ทีนี้มันเป็นวัสดุเป็นกระดาษแข็งนะครับ ซึ่งต้นทุนจะไม่สูงมากครับ ใครๆก็ทำได้ทำเองได้ที่บ้านครับ เป็นตัวอักษรซิงค์ยกขอบนะครับ เป็นรอยตัวนะครับ เดี๋ยว Papa’ Aek จะไป research ให้ดูนะครับว่ารูปแบบเป็นยังไงและวิธีทำเป็นยังไงนะครับ ง่ายๆครับทำอยู่ที่บ้านได้นะครับผมเชิญเลยครับครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในการทำป้ายนะครับ ก็จะมีกระดาษแข็งนะครับ หรือว่ากระดาษเทาขาวนะครับ แต่ถ้าไม่เกินสี่เมตรใช้สองแผ่นก็พอนะครับ แผ่นละสิบสี่บาทนะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นพวกคัตเตอร์ จะเป็นคัตเตอร์เล็กคัตเตอร์ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้อุปกรณ์พิเศษก็คือตัวนี้อ่าอันนี้ผมจะถนัดกว่านะครับ เป็นเป็นหัวหัวใบมีดคัตเตอร์พิเศษนะครับ จะมีหลายไซส์หลายแบบหลายขนาดนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นกาวครับ กาวน้ำลาเท็กซ์นะฮะ หรือว่ากาวน้ำธรรมดาเนี่ยแหละฮะ อ่าไม้บรรทัดนะครับ สั้นยาวนะครับ แล้วแล้วแต่ถนัดจริงๆอ่ะมีอันเดียวก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบางทีเอาไว้ปาดกาวบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็แผ่นรองตัดก็ควรจะมีนะครับ เพื่อไม่ให้โต๊ะหรือตัวที่วางชิ้นงานเสียหายนะครับผม ในการเริ่มต้นนั้นก็ต้องออกแบบก่อนว่าเราต้องการไซส์ไหนขนาดไหนนะครับ ถ้าทำง่ายๆก็ผมจะทำในโปรแกรม Illustrator นะ วัดสเกลก่อนว่าพื้นที่เราเท่าไหร่ เราอยากได้ขนาดตัวชิ้นงานเนื้องานเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณการคร่าวๆอยู่ที่เมตรเก้าสิบ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับ ส่วนตัวสูงตัวอักษรอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว เพราะว่าเราได้ระยะของความกว้างนะครับ มันก็จะเข้าสเกลของมันเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาเฉพาะที่มันเป็นเส้นนะครับรอบนอกนะครับ ไม่ต้องถมสีดำถมสีอะไรมานะ ส่วนป้ายที่เห็นก่อนหน้านี้สีเหลืองนะครับ ชุดสีเหลืองของเล่นบ้านน้องออกัสนะครับ ผมทำไว้แล้วเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันยังใช้งานได้อยู่นะครับ มันเป็นกระดาษก็จริง แต่ทำไมมันมันอยู่ได้นาน เพราะว่าเรามีการพ่นสีนะครับ มันก็จะกันน้ำไปในตัวนะครับ อันนี้ผมก็กำลังจะทำต้อนรับน้องออกูสนะครับ ถ้าใครติดตามอยู่ใน YouTube นะครับ ก็จะรู้ว่าจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคน น้องออกูสนะครับ ตอนนี้ใกล้จะคลอดแล้ว เหลือประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็อยากจะทำป้ายตัวนี้นะครับ แล้วไปติดไว้ก่อนนะครับ สีสเปรย์นะครับผมใช้ประมาณสองกระป๋องนะครับ สีอะไรก็ได้นะครับที่ชอบนะครับ แต่อันนี้ผมต้องการเป็นสีส้มนะครับ สั่งไปแล้วเดี๋ยวยังไม่มา เดี๋ยวจะพ่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับเราก็ได้ แปะแบบนะครับไปในกระดาษแข็งแล้วนะครับ อ่าเราจะแปะด้านหลังนะครับแปะด้านหลังที่เป็นสีเทานะครับ แล้วเว้นเนื้อเนื้อ เนื้อกระดาษสีขาวไว้นะครับด้านหลังนะครับอันนี้ผมจะปริ้นกลับด้านนะครับ ปริ้นกลับด้าน เพื่อให้เวลาเราทำมันมันจะอยู่ข้างหลังรอยอะไรมันจะอยู่ข้างหลังหมดเลย จะให้ด้านหน้าของชิ้นงานอ่ะสวยสวยงามกว่านี้ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับอาจจะใช้กรรไกรช่วยก็ได้นะครับไม่ว่ากันแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ความสะดวกสบายนะครับ ของที่ทุกคนมีอุปกรณ์นะครับตัวนี้เราตัดไปได้เลยนะครับตัดไปได้เลยคือแยกกันได้เลยไม่ไม่จำเป็นต้องต้องเว้นช่องไฟให้เขานะครับเพราะว่าเราจะต้องมาจัดการทีละตัวอยู่แล้ว นะฮะตัดออกไปเลยครับทีละตัวนะครับเดี๋ยวค่อยมาประกอบทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียม ตัวอักษรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาเริ่ม งานต่อไปก็คืองานแกะนะครับ อ่าอาจจะไม่จำเป็นคัตเตอร์ก็ได้แล้ว แต่ถ้าซอยเล็กซอยน้อยมันอันเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยตรงกลางเนี้ยก็ควรจะใช้คัตเตอร์นะครับอาจเริ่มจากอันเล็กก่อนนะครับ คัตเตอร์อันเล็กนะครับ คัตเตอร์อันเล็ก เสร็จเรียบร้อยนะครับตัว A นะฮะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะฮะประมาณนาทีกว่าสองนาที เรียบร้อยแล้วนะครับในการแกะตัวอักษรนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ ทำขอบนะครับ อ่าเราก็จะได้เส้นอย่างนี้มานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขอบนะครับที่เอาไว้ยกตัวอักษรนะฮะ ติดติดยังไงอ่าเดี๋ยวมาดูครับ นะครับเราก็จะได้เป็นเส้นเส้นอย่างนี้นะครับ การประกอบนะครับผมก็จะเริ่มต้นจากตัว A ก่อนแล้วกันนะฮะ ดูดีๆนะครับว่าไหนด้านหลังนะครับเราจะมาประกอบกันด้านหลังนะครับ ก็ใช้เจ้านี่เลยกาวร้อนนะครับ โอเคเทสออกมาครับ ผมจะเล่นตัวที่มันเป็น มุมมุมฉากอย่างนี้ก่อนมุมอย่างเงี้ยครับค่อยๆประกอบไป ครับชิดขอบขอบชิดขอบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่กาวเข้าไป อ่ากาวร้อนก็อย่างที่เรารู้กันอยู่มันแห้งไวนะฮะโดนลมโดนความร้อนแห้งแล้วครับแห้งแล้วฮะ แห้งฮะฮะตอนนี้ก็ติดแล้วครับติดแล้ว ครับแล้วก็งอเข้าไปตามสัดส่วนส่วนโค้งนะครับ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a
อ่ะเราก็ค่อยดัดไปเลยครับ
Don't feel like
ดัดไปเลยครับไม่ต้องกลัว
pass tequila with
เพราะว่าเดี๋ยวเราพ่นสีออกมานะครับมันก็
oh my,
จะหายไปเลยนะครับรอย
thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
เป็นงาน DIY นะครับทำได้ครับอยู่ที่บ้านนะครับสบายๆใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะครับไม่ต้องซื้ออะไรมากเลย ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะฮะ
The way you
ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะจะรอบสี่ละ น้องกัสก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านครับผมยังไม่มีนโยบายเปิด เปิดเรียนไปเรียนนะครับยังไม่ได้เปิดเรียนตามปกติเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับผม
Without you, I know
อ่าเราก็ค่อยดัดไปนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เบี้ยวบ้างตรงบ้างนะครับเป็นงานของเรานะครับงาน DIY แล้วนะฮะ อ่าให้ติดติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่อีกทีนะครับจุดที่มันไม่แข็งแรงนะเราจะใช้มือจับสัมผัสได้เลย นะเดี๋ยวเราก็มาไล่ใหม่นะครับแต่ตอนนี้ขอให้มันแค่ติดติดก่อน อ่านะครับงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
R three hundred, Arsenal Summit, Pretty titty, hella tipsy.
โอเคเรายังไม่เสร็จนะฮะมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้ตัวอักษรครบแล้วนะครับใส่ขอบเรียบร้อยนะครับครบหมดทุกตัวละก็ถึงขั้นตอนการพ่นสีนะครับ
But they cheered to the governor while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming.
ครับตอนนี้เราก็ได้ตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะครับครบทุกตัวละพ่นสีเรียบร้อยแล้วครับพร้อมติดตั้ง ในการยึดติดนะครับจะใช้กาวร้อน ยึดยึดติดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันติดยังไงนะครับ
About you, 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 you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ครับก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เอาไปทำตามได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ การทำป้ายด้วยตัวเองนะครับ อยู่ที่บ้านลองดูครับ